สวัสดีครับพวกผม ช่องสมใจ Channel ฮะสมใจนึก Channel วันนี้ก็มาฝึกเด็กตอนเย็นเหมือนเดิม นี่ครับวันนี้เรามีผู้ใหญ่ใจดีบริจาคลูกฟุตบอลมาให้เด็กๆก่อน มี2ใบฮะแต่วันนี้ผมเอามาใบเดียวก่อนเพราะว่าเด็กยังไม่เยอะถ้าเด็กเยอะจะเอามา2ใบนะฮะวันนี้มีเอามาแค่ใบเดียวก่อนเดี๋ยวถ้าวันไหนเด็กเยอะก็จะ เอามา2ใบนะฮะก็เป็นฟุตบอลของ คริสต้านะฮะคริสต้านะเขาสนับสนุนพ่อเล็กเขาซื้อให้เรา มันไม่มีฟุตซอลนะก็เลยต้องใช้บอลหญ้าเทียมไปก่อน นี่ครับเราก็ มาเก็บตกจากเมื่อเช้าน้องพวกนี้เขาไม่ได้ฝึกแบบเมื่อเช้าอันนี้ผมก็เลย ให้เขาฝึกแบบเมื่อเช้า สำหรับคนที่ไม่ได้ฝึกเมื่อเช้าก็จะฝึกแบบเมื่อเช้าสำหรับ ที่ว่าคุณดังแล้วก็เซฟแล้วก็คุณเกตเขาฝึกเอาไว้เอ้ยวนจากซ้ายดิ วนจากซ้ายเริ่มจากซ้ายเอาซ้ายนำพิษ เดินหน้า ถอยหลังนั่นแหละ อันนั้นไม่ทำอ่ะ มันเว้นไปอันนึงอ่ะอันที่3ไม่ได้ทำไป ทำให้ครบอันดิเนี่ยแบบออยเนี่ยออยมันทำครบอันเห็นไหมมันมี5อันนั้นทำให้ครบ5อัน มาวินมา เอ้ยผิดเริ่มจากซ้าย เริ่มจากซ้ายถูกต้อง อย่าให้เสียชื่อศิษย์เอก เป็นศิษย์เอกต้องทำให้ได้ มาวิน เริ่มจากซ้ายเชือกหลุดนะครับ โต้ซ้ายมา ดีมาก อย่ากว้างมากเอาแคบๆกว้างมากไม่ดี ฝึกเด็กใหม่ฮะยังสไลด์ข้างไม่เป็น สไลด์ข้างฝึกสไลด์ข้างครับเด็กใหม่ สำหรับเด็กที่ยังสไลด์ไม่เป็นสไลด์ด้านข้างไม่เป็นก็ต้องฝึกฝึกด้านข้างนะ ไม่ต้องรีบไปพร้อมๆกันไม่ต้องพร้อมกัน
เอ้ยเราอยู่นี่
<laughs> อยู่ที่ตำแหน่งตัวเอง ยืดแขนยืดแขนขึ้น ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอดทนไว้ เดี๋ยวได้พักแล้ว ต้องแข็งแรงอดทน ไอ้พวกนั้นเป็นไงอะพวกนั้นเป็นไรเขาอ่ะเขาไม่มีคนดูชะงักเว้ย ฮะพวกนี้ไม่มีใครดูชะงักหมดเลย เออ นี่แหละถูกต้อง ออยพัก วินพักสับกันนะไม่สับนะ <laughs> วางให้ดี โอ้โหเสียหมดเลย ลูก ผมแต่จะเหนื่อยเพราะว่า ทำการบ้านเยอะลืมฝึกหันหน้าเข้าแพง โอเคใช่หันหน้าเข้าแพงไป โอเคโอเคพักได้ พัก
โอเค พ่อกดซ้ำเลย
ได้ยังดูใหม่ ไปไหน ดู
ไอ้ดังไม่ฝึกอ่ะ
โอเค
ถ่ายก่อน
ดู
ยังไม่ถึงผม
ดีดีตรงนี้ <laughs> ดีมาก อ้าวต่อ ตรงนี้ ดีตรงนี้ ทางนี้ ตรงนี้เลย
เขาจะเอาแต่ของผม
ดี ดี นี่ ขอชี้ให้แล้วกัน วิ่งอ้อมไปเลย วิ่งอ้อมไปเลย ไปดีนะ ตรงนี้ ที่เดิมที่เดิมที่เดิม ที่เดิม
หลง
ที่เดิม ดูมือแล้วกัน ตามนี้นะดูมือเป็นหลัก ดูมือเป็นหลัก ดีแล้ว ถูกแล้วถูกแล้ว นี่ ยกมือให้แล้วกันนี่ นี่มือที่ไหนที่ ไม่เป็นไร ที่เดิมที่เดิม ที่เดิม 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 ที่เดิมก่อนขวา ขวา ที่เดิม ที่เดิม เราดูตรงนี้ยกให้ขนาดกันที่เดิมนี่ที่เดิมนี่ ซ้าย ไปขาขวา เดิม มาตามมือ ที่เดิม <laughs> ทางกวย เดิม ซ้าย ซ้ายมา ให้ตรงเข้าใจดิ มาซ้ายขาซ้ายก่อน ขาซ้าย ขาซ้าย ซ้ายอีก ซ้าย มา ขาขวา นี่เลย ไปไหนออกมาเลยที่เดิม ขาซ้ายต่อวิ่งวิ่งวิ่ง
ยังไม่ตัดขา แต่ตากล้องหา ตอนมึง
ดีแล้วฝึกซ้ายไปดีแล้ว นี่กินมา ขาขวาก็ได้ ให้ตรงตัว ได้ให้ตรงตัว ซ้ายแล้ว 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 ซ้ายดีไปไหนอะ ขาขวาก่อน ขาขวา ซ้ายแล้ว ขาซ้ายแล้ว ขาซ้ายต่อ ซ้าย ไม่เก่งเราซ้ายเยอะ ขาขวา นี่ขาซ้าย เราได้ซ้ายก็ได้ มาก่อนกลวย <laughs> มาก่อนกลวยด้วย อ่ะเริ่ม
เวลาวินมันเตะ ผมมันตั้งแต่นานแล้วผมไม่ต้องใครผลัก
ขาแรงหน่อยขาแรง ตั้งหลักดีๆ อันนี้ นี่
อ้าว เริ่มแล้วพ่อ
เริ่มยัง
เริ่มแล้ว
ดัง ดัง วิ่ง ตรงนี้ที่เดิม ที่เดิม ไปวิ่งมาบอล
เอาเลยพ่อ
ที่เดิม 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 วิ่ง
เองก็เอาขาขึ้นดี
วิ่ง นี่ ข้างขวาเดียวอันนี้ ข้างขวาเดียว ตรงนี้วนแล้ว ข้างขวาเดียววน ได้ จับบอลก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ดูพี่อ้ำพี่อ้ำมันจับเลยมั้ย อนุญาตให้จับได้แล้วแต่คนจับไม่ได้ก็ไปจับก็ได้ แล้วแต่พี่อ้ำเลยสั่งได้ เลือกเอาเลย ฟังพี่อ้ำเอาพี่อ้ำสั่งไงไป เอาเลยเอาเลย แรงไป นี่ เอาเลย ต่อเลย ไม่ลงอ่ะ วางงั้นเลยถีบแม่มาดูเลย เราพูดเล่นมาเร็วๆดิ ถ่ายยัง เอาเริ่มถ่ายแล้วรออย่าเรียกใครเลยลงมาเลยนะ มองให้ตรง
แต่หน้าทุกคนเวลามันหม่งมันก็เป็นอย่างนี้แหละแม่มาหัวเราะหน้ากูเว้ย
กลาง กลาง
แต่ดูมึงหม่งกูบอกว่าให้ย่อตัวหน้ามึงจะเดินมาไหม
นี่ นี่
กูบอกให้ย่อตัวลง
นี่
อะไรวะ
กลาง กลาง
หลานอินโดอ่ะ
โอ้มา ซ้าย
ย่อตัวต้อง
กลาง
กลางกลาง
กลาง เก็บมา
หม่งลบ
วินเหรอวิน
เอามาดิ ถ้าแกงจักรยานเดี๋ยวใส่ชุดอัพอะไรแม่งซ้ายก่อนเริ่มจากซ้ายก็คือขวามือแกมง
กูให้ย่อแต่ก็ไม่ได้ย่อ
กลาง กลางกลาง
กูให้ย่อเอ็นข้างหลัง
เก็บเป็นตัว
ตอนเทสอะรู้จักปะ ตอนเทส
เก็บแล้ว กลาง โอ้ย พี่ดำให้เป็นคนถ่าย กลางเอาแค่นี้แหละ
พ่อเดี๋ยวก็โดนหม่องลบความจำ
กลาง
มันจะลืมตรงกลางเว้ยเพราะมันไม่เห็นเข้าไปดิวินเตรียม
หม่อง พี่เกตเขาเรียกว่าหม่องลบความจำ
ไม่อันนี้ไม่ลบความจำ
กลาง นี่ไป เดินยังตัวเล็กเดินยัง คนดังมงคนเดียว5 เซต พวกเราช่วยกันนับด้วย
หนึ่งยัง
ยัง มือเบาดิเสียงมันเข้าไปในกล้อง
หนึ่งพูดคนเดียวก็พอแล้ว
มา
นี่ หมุนแบบ สอง
กลาง
พี่เกตท่าเดียวกันนะพี่เกต
เข้าจมูก
เอากลางต่อกลางต่อ โอเค ต่อไปผมจะฝึกการจ่ายบอลแบบทะแยงดูฮะ สามกลวยนี้ เหมือนเป็นผู้เล่นฝ่ายตรงข้าม อันนี้คือผู้เล่นฝ่ายเดียวกับผม ผมจะจ่ายบอลให้น้องนี่ แล้วน้องนี่ก็ต้องดูว่าผมอยู่ตรงไหน โอเค รอเลย ไปไหนก่อนจ่ายวิ่งทะแยงนี่อะไรถูกแล้วทะแยง ทะแยงมาจังหวะ ขวาเล่นวิ่งกลับมาวิ่งกลับที่เดิม จ่ายทะแยง ทะแยง ตรงคนที่ข้างตรงข้างเราอ่ะพยายามจ่ายบอลให้ข้างเราให้ได้ เฮ้ย นี่ แม่ เข้าใจไหมทุกคนดูเนี่ย รอเลยมารอ นี่ ไหน
ต่อ
นี่คือฝ่ายตรงข้าม
ออย
นี่คือพวกเรามีแค่สองคนฮะ
ออย ออยแล้วก็เองแล้วก็วิน
เฮ้ย ที่เดิม ที่เดิม โอเคอีกรอบนึงอย่าให้พักไอ้โต้จำได้ไหม ไปมา ก็เหมือนกับเรา